แค่นี้นะครับ นี่ครับ จัดเสร็จแล้วก็คือผมจะปิดแค่นี้ แต่ว่าคนไหน ถนัดแบบไหนหรือว่า ชอบในสไตล์ไหนก็แล้วแต่จะจัดเอานะครับ ผมจะปิดแค่นี้ เพราะว่าที่ผสมพันธุ์ผมจะเป็นแบบเปิดโล่งนิดนึง คราวนี้แสงค่อนข้างที่จะมี แต่จะมีมุมมืดของ ตัว ที่เราปิดไว้อยู่ครับ เอาแบบง่ายๆครับบ้านๆหาๆแบบ อย่าไปยุ่งยากครับ เดี๋ยวจะ เอาพ่อแม่พันธุ์ลงนะครับคราวนี้
โอ้วันนี้เป็นสาวเต็มตัว บ๊ายบาย เอาเบาๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง ทำไมจับภาพแล้วทำไม
อัดวิดีโอ
พูดได้ไหม
ได้
อาลาดวิดีโอ
นี่อันนี้จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์ผมนะครับ เพราะว่าผมจะแยกไว้ เวลาจะผสมพันธุ์ อันนี้จับใส่ผู้ได้เมีย8ตัวแล้วก็ผู้5ตัว อยากบอกว่ามือใหม่ที่หัดเลี้ยงคือ ถ้าเราเลี้ยงแล้วเราแบบงบไม่เยอะหรือมีแค่ 10-20 ตัวเนี่ยให้ทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเน้นเลยคือไข่ออกมาจะได้เน้นๆไม่ต้อง ไปสุ่มเลี้ยงเหมือนเขา300-400ตัวเนี่ยครับ ถ้าปล่อยเนี่ยเดี๋ยวรับรองไข่แน่เลย อันนี้ผมให้ดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยว อีก15วันผมจะ มาเช็คบ่ออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะถ่ายลงอีกทีว่า มันจะไข่กี่ตัว